หัสนะคะ เรื่องงานค่อนข้างดีค่ะ แต่ให้ระวังเรื่องของการที่จะมีคนมาขัดขวางในเรื่องของตำแหน่งและการเงินนะคะ
อืม อืม
ดวงเนี่ยพร้อมจะพุ่ง
ค่ะ
แต่มักจะมีศัตรูคอยมาขวางตลอด
อา
ตรงนี้สิ่งที่ง่ายที่สุดคือไหว้เจ้าที่ค่ะ
ไหว้เจ้าที่
ไหว้เจ้าที่ที่ทำงานหรือไหว้พระพรหมนะคะยอมสายมูหน่อยจุดธูปนิดนึงแล้วบอกท่านว่าอุปสรรคใดๆที่จะมาขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของข้าพเจ้าเนี่ยขอให้มันสลายไปให้หมดขอให้ลูกได้ก้าวขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะจะเป็นปีนี้จะเป็นช่วงที่เป็นขาขึ้นเลยทั้งเรื่องงานเรื่องเงินนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้โบนัสหรืออะไรที่ไม่ได้คาดฝัน
อา ค่ะ อา
มากกว่าเดิมด้วยนะคะ
โบนัสนี่คือได้จากการทำงานนึกว่าถูกหวยอะไรอย่างงี้
จากการทำงานถูกหวยรวมด้วยแล้วก็อาจจะเป็นทิปหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของงานที่เป็นรายได้พิเศษนะคะ
อ๋อเหรอ อืม ค่ะอา
ใช่ส่วนสุขภาพแข็งแรงปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าอีกเรื่องนึงอยากให้ระวังเรื่องของข้อเท้าค่ะ
อาทำไมคะ
ใช่ค่ะข้อเท้าอาจจะมีเรื่องของการพลิกหรือแพลงอะไรเล็กน้อยเวลาเดินอะไรก็ระวังนิดหนึ่งนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ส่วนความรักนะคะความรักคนที่มีคู่ก็สดชื่นดีค่ะคนไม่มีคู่ช่วงนี้ก็ใจเย็นๆเดี๋ยวมาแน่นะคะน่าจะมาช่วงปลายปี
ปลายปีก็คือ2565เนี่ยใช่ไหม
จ้ะ ใช่ค่ะ
อ๋อคือที่เราทำนายกันเนี่ยนะคะตั้งแต่ช่วงที่แล้วมาวันจันทร์อังคารพุธวันถึงวันพฤหัสบดีนี่คือเป็นตะดวงตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ ตั้งแต่สงกรานต์จนถึงเดือนธันวาสิ้นปีเลย
สงกรานต์ อ๋อสงกรานต์จนถึงเดือนธันวาปีนี้